ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการแก้อสมการนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ การแก้อสมการนะฮะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสัก 3 ตัวอย่างตามนี้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 1 2 แล้วก็ 3 การแก้อสมการเนี่ย ก่อนที่เราจะแก้ได้นะฮะเราก็ต้องมีความรู้เรื่องการแก้สมการมาก่อน เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกัน มีแค่บางส่วนที่มัน พิเศษขึ้นมา หรือว่ามันเพิ่มเติมขึ้นมา ก็หนึ่งแหละก็คือต้องเปลี่ยนจากเครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายอสมการ 5 ตัวก็คือเครื่องหมายอะไรฮะ มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ไม่เท่ากับนะฮะ คราวนี้ก่อนที่เราจะแก้นะฮะ เราลองมาดูตัวอย่างที่ครูเตรียมมาครับ ตัวอย่างที่ 1 นี่ฮะ อ่านว่านะฮะ x บวก2มากกว่า 3 คราวนี้ มันคืออะไร มันคืออสมการ เอ้าแล้วตอบได้ไงว่ามันคืออสมการ เราดูจากตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่า มันคือ1ใน5เครื่องหมายที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะฮะ เราก็สรุปได้เลยว่ามันคืออสมการ คราวนี้ในหัวข้อนี้เราจะมา คุยกันเกี่ยวกับการแก้อสมการ ก่อนที่เราจะแก้ได้เราต้องแยกออกให้ได้ก่อนว่าในอสมการที่โจทย์เขาให้มาน่ะ มันมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนครูจะเรียกมันว่าส่วนซ้ายมือของเราคือส่วนนี้ฮะ ก็คือ x บวก2เป็นส่วนซ้ายมือ ส่วนขวามือก็จะเป็น 3 อยู่ตัวเดียวนะฮะ อันนี้คือโจทย์อย่างง่ายนะ ดูก่อนนะ มีอยู่ 3 ส่วน อีกส่วนหนึ่งล่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องหมายอสมการนั่นเอง ตัวนี้สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ ทั้ง 5 ตัวเลย แล้วแต่โจทย์กำหนดนะครับ คราวนี้เป้าหมายของการแก้อสมการคืออะไร เป้าหมายของมันก็คือ ทำให้ x อยู่ตัวเดียวให้ได้ นั่นคือเป้าหมายของการแก้ คราวนี้เราบอกว่า ต้องทำให้ x อยู่ตัวเดียว แล้วครูถามต่อว่าตอนนี้ มีอะไรที่อยู่ ข้าง x บ้าง ดูนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ แสดงว่า x ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ตัวเดียว หมายความว่าเราต้องดำเนินการให้มันอยู่ตัวเดียวให้ได้ ก็คือตอนนี้มันมีบวก2อยู่กับมัน เห็นไหมฮะ เราจะทำยังไงให้บวก2เนี้ยหายไป เราต้องทำตามกระบวนการของการแก้อสมการนะฮะ มันทำยังไงครับ ดูครับ คราวนี้ครูต้องการให้ บวก 2 นี่หายไปครูจะใช้การบวกเข้าด้วยจำนวนเดียวกันนะครับแต่ครูก็จะลบเลยนะฮะลบ2ลบ2คือตัวตรงข้ามของบวก2หลังจากหักล้างกันมันจะได้0แต่เราลบเข้าฝั่งซ้ายเราก็ต้องลบเข้าฝั่ง ขวาด้วยนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวใส่สีแดงนิดนึงนี่เห็นไหมครับ คราวนี้เห็นไหมฮะบรรทัดที่2ครู ทำฝั่งซ้ายด้วยการลบ2ทำฝั่งขวาด้วยการลบ2เนี่ยทำเหมือนกันคราวนี้ ลองคิดสิครับว่าตรงนี้มันจะได้อะไรครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ได้เท่ากับ0ฮะเดี๋ยวครูขอก๊อปมากันนะครับ ดูนะครับ นี่ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเลข0ครับเลข0ไม่ว่าจะไปบวกให้จำนวนใดก็ตามเพิ่มขึ้นไหมฮะไม่ ไม่ว่าจะไปลบออกจากจำนวนใดก็ตามลดลงไหมครับไม่ฉะนั้นตรงเนี้ยมันหักล้างกันได้0เราไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นี่มันก็เลยจะเหลือ x โดยอัตโนมัติเลยฮะ คราวนี้มาคิดเลขนิดนึงนะฮะ3ลบ2ได้เท่าไหร่เอ่ยได้ เป็น1นะครับ แสดงว่าขั้นตอนนี้ฮะ เสร็จสิ้นแล้วครับอ้าวคุณครูรู้ได้ไงครับว่ามันจบแล้วดูแบบนี้ครับ ถ้า x อยู่ตัวเดียวแบบนี้นะฮะ x อยู่ตัวเดียว แล้วก็มีเครื่องหมายอสมการนะฮะแบบนี้แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวเลขนะครับก็แสดงว่าเราแก้เรียบร้อยแล้วเอาใหม่นะ1คือตัวแปรอยู่ตัวเดียวโดดๆเลยแบบนี้มองดูแบบนี้เหมือน x เนี่ย2เครื่องหมายอสมการ3เป็นตัวเลขตัวเลขนี้อาจจะเป็นจุดทศนิยมเป็นเศษส่วน เป็นติด square root อะไรก็แล้วแต่ขอให้มันอยู่ตัวเดียวนะฮะ คราวนี้มีองค์ประกอบ3ส่วนแบบนี้ ถามว่าแก้เสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรต่อเราต้องไปตอบครับ แล้วการตอบนะฮะเราไม่สามารถตอบเป็นตัวเลขได้เนื่องจากตัวเลขมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ รู้ได้ไงว่าเยอะแยะมากมายลองคิดตามครูครับขอแค่จำนวนเต็มนะ x มากกว่า1 x มากกว่า1ก็คือเริ่มจากเลข2ถ้าเป็นจำนวนเต็มใช่ไหม2 3 4 5 6โอ้เยอะมากนับไปจนถึงล้านก็ยังมีตัวเลขที่มากกว่าล้านนะ แสดงว่าเราตอบไม่หมดแน่นอนฉะนั้นเราจึงต้อง ทำไงครับ เราจึงต้องวาดกราฟแสดงคำตอบครับ นี่นะครับซึ่งครูจะให้เราวาดกราฟที่ครูสอนนะครับเป็นกราฟอย่างง่ายนะครับ นี่ครูจะใช้3ส่วนนะครับเป็นกราฟอย่างง่ายโอเคตรงกลางนี้จะเป็นเลข0ครับ เห็นไหมครับ ซ้าย ซ้ายเป็นเลขอะไรฮะ เป็นลบ1ครับ ลบ1ฝั่งขวาเป็นเลขอะไรฮะ ฝั่งขวาก็เป็น1นะครับ ถามว่าครูเลข1กับลบ1มาจากไหนนะครับ เอามาจากตรงนี้ฮะ ตรงนี้เรามองเห็นเป็น1ใช่ไหมครับครูก็เขียนกราฟอย่างง่ายเลย3 จุด ก็คือจุดนี้เป็นบวก จุดนี้เป็นลบ จุดนี้เป็น0นะครับ จากนั้นครับ จากนั้นเราจะไปใช้จุดแสดงครับ จุดก็คือเป็นวงกลมใช่ไหมฮะ คราวนี้วงกลมจะไปลงที่จุดไหนมีอยู่3จุด1 2 3 ให้ดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นเลข1นะฮะ มันจะมาลงอยู่ตรงนี้ครับ1ครับ แต่ถามว่าเราจะใช้จุดโปร่งหรือจุดทึบครับ ตรงนี้ มันต้องใช้จุดโปร่ง เพราะว่า มันเป็นเครื่องหมายมากกว่านะฮะ มี2เครื่องหมายเท่านั้นที่ใช้จุดทึบก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับนะฮะ นอกนั้นก็จะใช้เป็น จุด โปร่งทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้นี่คือจุดโปร่งได้แล้ว คราวนี้ คือต่อไปก็จะเป็นลูกศร ลูกศรมันจะไปทางซ้ายหรือขวาให้เรามาอ่านตรงนี้ครับ ตรงนี้อ่านว่า x มากกว่า1ใช่ไหมครับ มากกว่ามันต้องไปทางขวามือ นั้นครูก็จะไปเอา ลูกศร มานะฮะ ลูกศรก็จะไปทาง ขวามืออย่างนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ เริ่มแรกเลย อันนี้คือโจทย์นะครับ จากนั้นเราก็แก้อันนี้คือกระบวนการแก้อสมการนะครับ จากนั้นก็จัดการบวกลบคูณหารก็ออกมาเป็นตรงนี้คือสิ้นสุดแล้วนะครับ สิ้นสุดก็คือดูว่ามันมี3ส่วนองค์ประกอบหรือยัง คือตัวแปรเครื่องหมายอสมการ แล้วก็เป็นตัวเลขนะฮะ พอสิ้นสุดแล้วเราก็มาวาดกราฟแสดงคำตอบนะครับ ซึ่งกราฟเราก็วาดอย่างง่ายแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะใส่ตัวเลขที่เยอะกว่านี้ละเอียดเหมือนอยู่ในหนังสือก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือวางจากเลข1ตรงนี้นะฮะ มาวางใช้จุดโปร่งก็คือดูจากเครื่องหมายนะครับ แล้วก็ ชี้ไปทางไหนไปทางขวามือ เพราะว่าตรงนี้มันอ่านว่า x มากกว่านะฮะ คำตอบต้องเอามากกว่า1นะฮะ โอเคนะครับ ข้อที่1ผ่านไป คราวนี้มาดูข้อที่2นะ ตัวอย่างที่2นะครับ อย่างที่2จะเป็นตรงนี้ คล้ายๆกันกับตัวอย่างที่1เลยครับ แต่ต่างกันตรงที่มี2ข้างหน้า x นะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ เพียงแค่มันยากขึ้นมานิดนึง คราวนี้ เราก็มาวิเคราะห์ก่อนว่า เอ้ยอันเนี้ยอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะอันนี้อยู่ฝั่งขวามือแล้วก็อันนี้เป็นอสมการ คราวนี้ เป้าหมายของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้ x มาอยู่ตัวเดียวแต่ต้องทำตามกระบวนการแก้อสมการนะฮะหรือตามกระบวนการคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับ คราวนี้ ถ้าเจอแบบนี้นะครับมี 2x กับลบ x มี 2 ตัวที่อยู่ข้างเดียวกันกับ x ก็คือ 2 กับลบ 3เราต้องวิเคราะห์ไปอีกว่าไอ้2กับไอ้ลบ3เนี่ยมันทำอะไรกับ x อยู่ เช่น2ตัวนี้มันคูณกับ x ถูกต้องไหมครับแล้วก็3ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันลบกับ x แสดงว่า2คูณอยู่กับ x ลบ3ไอ้3ลบอยู่กับ x เวลาที่เราแก้ถ้าเจอหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เราก็จะ แก้ด้วยบวก3นะครับบวก3ทั้งสองข้างนะครับ ตัวตรงข้ามนะครับ ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับมันจะเป็นลบ3กับบวก3นะครับมันก็จะหายไปเป็น0ครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ5บวก3เป็น8ครับ เห็นไหมครับพอตกมาบรรทัดนี้ถามว่า x อยู่ตัวเดียวหรือยัง ตอบว่ายังนะฮะเพราะว่ามี2อยู่กับมันไง2อยู่กับมันตัวเนี้ยเราต้องจัดการเหมือนเดิมคราวนี้การจัดการ2ทำไงล่ะ2บอกแล้วมันคูณอยู่เราต้องแก้ด้วยการหารทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้มันมี 2x อยู่ใช่ไหมครับ 2x เนี่ยฮะครูก็จะหารด้วย2นะฮะตัวนี้ฮะครู หารเข้า คราวนี้บรรทัดต่อมาฮะลองทายดูฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น2ตัวนี้กับ2ตัวนี้ครับ ตัดกันได้เท่าไหร่ฮะ2หารด้วย2ได้1ใช่ไหมครับมันก็จะตัดกันเป็น1เสมือนมันหายไป อย่างนี้ใช่ไหมครับ พอมันหายไปมันก็เหลือ x ตัวเดียวนะครับเราก็เขียน x ตัวเดียวได้เลยนะครับ เป็น x 8หารด้วย2ครับเหลือเท่าไหร่ฮะเหลือ4ครับ นี่ คราวนี้ก็พอมาถึงบรรทัดนี้ก็ลองเช็คดูครับว่าอ๋อฝั่งซ้ายมือนะฮะ เป็นตัวแปรตัวเดียว ฝั่งขวาตัวเลข นี่ตัวเลขเลข4นะครับคั่นด้วยเครื่องหมายอสมการแบบนี้หมายความว่าเราแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นมาสู่กระบวนการตอบครับก๊อปตรงนี้มาก่อนนะฮะ นะครับ มานี่ ตอบครับแต่นะฮะตรงนี้เป็นเลขอะไรเลขอะไรฮะเลข4นะครับมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น เลข4ง่ายๆครับ ทำกราฟง่ายๆคราวนี้ อันนี้มันเป็นอะไรฮะมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ใช้จุดโปร่งนะฮะจุดโปร่งถูกแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันหันไปทางมากมันไม่ถูกนะครับ ก็แสดงว่าเดี๋ยวครูจะหันมันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะดูนะฮะ มันจะหันข้างไปทางนี้ แบบนี้ถูกหรือยังครับยังนะฮะเพราะว่าจุดตรงเนี้ย จุดโปร่งตรงนี้มันต้องมาอยู่ที่เลข4แบบนี้นะครับ นี่ วิ่งมาให้มันตรงแบบนี้เลยนะครับโอเค ก็เรียบร้อยครับสำหรับตัวอย่างที่2นี่เห็นไหมครับจุดโปร่งที่เลข4นะฮะเอาทางน้อยไปทางนี้ครับ มาถึงข้อ ตัวอย่างสุดท้ายนะฮะ โอ้คราวนี้ แยกเหมือนเดิมฮะมีอยู่3ส่วนส่วนที่1คือส่วนฝั่ง ซ้ายมือของเรานะฮะส่วนที่2ก็คือขวามือของเราแล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเครื่องหมายอสมการนะครับ คราวนี้ ลองสังเกตดูดีๆว่า มีตัวเลขไหนบ้างที่อยู่ฝั่งเดียวกับ x โอ้มีอยู่ตั้ง3ตัวตัวที่1คือ2ตัวนี้ ตัวที่2คือ -3 ตัวที่3ตัวสุดท้ายก็คือ3ตัวข้างล่างนี้ จากนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์เข้าไปอีกครับว่า แต่ละตัวทำอะไรกับ x เริ่มจากตัวแรกครับ2 2นี้แน่นอนติดกับ x คือคูณกันกับ x อยู่นะฮะ3ตัวนี้ มีลบต่อท้าย x เนี่ยหมายความว่า3มันลบกับ x อยู่นะครับ แล้วก็3ตัวข้างล่างฮะข้างล่างคือตัวหารนะมันแสดงว่า3ตัวนี้หารอยู่กับ x อยู่นะครับ แต่ปัญหานะฮะเราแยกออกแล้ว ปัญหาต่อไปก็คือ เราจะ กำจัดใครก่อนหรือว่าเราจะทำให้มันหายไปใครหายไปก่อน ก็คือถ้าเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะให้เราจำนะครับจำไว้ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็จำก่อนนะครับดูนะฮะ ว่ามันจะคุณจะทำอะไรมันกับมันก่อน ดูฮะ ตัวแรกที่ต้องไปนะครับก็คือข้างล่างนี้นะครับ การที่จะเอาข้างล่างไปได้มันหารอยู่ครูต้องคูณครับ คูณ คูณด้วยตัวของมันเองนะครับ การคูณด้วยตัวของมันเองมันก็จะหมายความว่าเป็น3หารด้วย3มันก็จะตัด นะฮะ ตรงนี้ครับ ดูดีๆนะ ตรงสีแดงเนี่ย มันก็จะตัดกันเป็น1ฮะพอตัดกันเป็น1 1ไปคูณกับอะไรมันก็ได้ตัวที่มาคูณกับมันใช่ไหมฮะแต่อย่าลืมว่าเราคูณเข้าฝั่งซ้าย เราก็ต้องไป คูณเข้าฝั่งขวาด้วยฮะ นี่แบบนี้ครับ ลองทำนายฮะลองทำนายบรรทัดถัดมาดูว่าจะเป็นหน้าตายังไงครับ มันก็จะได้ตรงนี้ฮะตัวนี้กูบอกแล้วว่ามันตัดกันได้1ครับมันก็เสมือนว่า นี่นะเดี๋ยวคุณลองตัดให้ดูนะตัด เห็นนะนี่เป็น1เห็นไหมฮะเป็น1หรือว่าเป็น1ตัวนี้ใส่1ตัวการที่หารด้วย1กับคูณด้วย1มันก็ไม่ทำให้ค่าไอตัวไหนก็ตามที่มันคูณด้วย1แล้วก็หารด้วย1เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับฉะนั้นมันจะอยู่ให้เป็นประโยชน์ทำไมฮะเราก็เอาออกไปเลยนะ ตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับตรงนี้ให้มันเหลือ 2x ลบ3ก็พอนะครับ นี่ นะฮะมันก็จะเหลือแค่ 2x ลบ3นะครับตัวนี้ก็ไว้แบบนี้นะครับสังเกตไหมจากบรรทัดนี้นะฮะเริ่มต้นมี 2x ลบ3กับ3อยู่นะฮะพอมาถึงบรรทัดนี้เรากำจัดไปตัวหนึ่งคือตัวข้างล่างมันก็เลยเหลือแค่ตัวข้างบน 2x ลบ3แบบนี้นะครับ จากนั้นฮะหน้าที่ของเรานะฮะต่อไปก็ ตรงนี้คูณได้เลยเนาะตรงนี้เราจัดการคูณได้เลย5คูณ3เป็น15ครับ คราวนี้ เหมือนตัวอย่างที่2แล้วนะครับเหลือ2ตัวง่ายแล้วทีเนี้ย คราวนี้เราก็กำจัดใครครับเดี๋ยวขอไปอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ บรรทัดต่อไปครับควรจะเป็นหน้าตาไงฮะ ควรที่จะตรงนี้เป็นลบใช่ไหมครับตรงนี้เป็นลบ3นะฮะ การกำจัดก็คือต้อง บวก3เข้ามาฮะ นี่ฮะ บวก3ทั้งสองข้างด้วยนะครับนี่ใส่สีแดงให้เห็นก่อนครับนี่เห็นไหมฮะ พอถึงบรรทัดต่อมานะครับเราก็ คัดลอกมาเลย นะครับนี่ครับดูตามนะครับ อันนี้ตรงนี้ครับตัวตรงข้ามกันนะครับกลายเป็น0ครับ0ไปบวกให้ใครไปลบออกจากใครไม่เกิดประโยชน์ครับไม่ต้องใส่ฮะนี่15บวก3ได้เท่าไหร่ครับง่ายๆครับ18ครับ นี่มาถึงบรรทัดนี้ฮะยังไม่จบนะครับเพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เราต้องจัดการมันก็คือ2นั่นเอง2คราวนี้2ทำอะไรกับ x นะตอนแรกที่บอก2คูณอยู่กับ x ฮะแก้ไงฮะ แก้โดยการหารฮะ อันนี้นะฮะ คุณจะหารด้วยอะไรตรงนี้เป็นเลข2คุณต้องหารด้วย2ตรงนี้เป็นเลข10คุณต้องหารด้วย10ตรงนี้เป็นเลขอะไรก็ต้องหารด้วยตัวเลขตัวนั้นมันจึงจะตัดกันได้1ไง ใช่ไหม เพราะเราต้องการให้มันหายไป ถ้าคูณกับหารเนี่ยเราต้องแก้ให้ มันหายไปโดยการที่มันเป็น1นะฮะเพราะว่า1ไปคูณกับอะไรค่าตัวนั้นไม่เปลี่ยนแปลง1ไปหาร ตัวนั้นไปหารด้วย1นะฮะ1ก็ไม่ทำให้ค่านั้นเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ถ้าเป็นบวกกับลบเราจะพยายามทำให้มันเป็น0โดยการเอาตัวตรงค่าของมันมาบวกหรือมาลบเพราะว่า0ไปบวกให้ใครมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง 0ไปลบออกจากใครมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมฮะมันต่างกันฮะตัดกันตรงนี้ไม่ได้เท่ากับ0นะเท่ากับ1นะครับ คราวนี้ฮะตรงนี้ก็ ต้อง หารเหมือนกันฮะ ฝั่งซ้ายหารด้วย2ครับฝั่งนี้ก็ต้อง หารด้วย2เหมือนกันครับ นี่เห็นไหมฮะทำเหมือนกัน คราวนี้บรรทัดต่อมาครับ บรรทัดต่อมามันก็เลยจะได้ ลองทายได้นะฮะ บรรทัดต่อมา ฝั่งซ้ายเหลืออะไรฮะ เมื่อ2กับ2เนี่ยตัดกันเป็น1ใช่ไหมครับก็เหลือ x ตัวเดียวเลยนะครับ ลบ2ออกนะนี่เหลือ x ตัวเดียวแบบนี้นะครับฝั่งนี้ครับอ่านว่า12ส่วน ไอ้18ส่วน2หรือว่า12ไอ้18หารด้วย2นะครับได้9นะฮะ คราวนี้มาถึงบรรทัดนี้จบหรือยังครับ ฝั่งซ้ายคือ ตัวแปรฝั่งขวาตัวเลขตรงกลางเครื่องหมายอสมการเรียบร้อยฮะ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการตอบครับ ขอก๊อปกราฟมา อะไรเนี่ย นี่ คัดลอกมาเลยครับ มา วางครับ ตรงนี้เป็นเลข 9 ใช่ไหมครับ เราก็ไปเปลี่ยนเป็นเลข 9 ตรงนี้เป็นเลข 0 เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้เป็น 9 ที่เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบนะฮะ คราวนี้ โอเค จุดต้องไปวางอยู่ที่เลข 9 แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นมากกว่าหรือเท่ากับใช้จุดโปร่งหรือทึบ ใช้จุดทึบนะฮะ ใช้จุดทึบ หมายความว่าเราต้องไปทึบให้มัน นี่แบบนี้ครับ ทึบ แล้วก็ไปทางไหนครับ อันนี้อ่านฮะ x มากกว่าหรือเท่ากับมากกว่าต้องไปทาง มากกว่าไปทางขวาครับ กลับครับ มาอยู่ที่จุด9นะฮะ แล้วจุดโปร่งกับจุดทึบต่างกันยังไง จุดโปร่งนะฮะ หมายความว่าเมื่อกี้โปร่งใช่ไหม กลับไปดูกลับไปดู นี่โปร่งแบบนี้หมายความว่า ไอ้เจ้าเลข4เนี่ย มันไม่เป็นคำตอบของอสมการนี้ โอเคไหมฮะ เป็นอสมการเริ่มต้นเนี่ย หรือว่าตรงเนี้ยคือไม่เป็นคำตอบ คราวนี้ คือแต่ลบ9เนี่ย ถ้าทึบเนี่ย หมายความว่า เอ้ย โทษที 9เนี่ย หมายความว่า9เนี่ยเป็นคำตอบนะฮะ ถ้าทึบหมายความว่าเอาตัวนั้นเป็นคำตอบด้วย ถ้าโปร่งหมายความว่าไม่เอาตัวนั้นเป็นคำตอบนะครับ ก็ 3 ตัวอย่างนะครับลองกลับไปดูไหม นี่ครับ ตัวอย่างแรกอย่างง่ายแบบนี้นะครับ ก็แก้แบบนี้แบบนี้มานะครับ ตัวอย่างที่2ก็เพิ่มตัวนี้เข้ามาแบบนี้นะฮะ นี่แก้มาเขียนกราฟ แล้วก็ตัวอย่างที่3ก็ยากหน่อยนะครับ มี3ตัวแบบนี้นะครับ โอเค ก็ น่าจะพอที่จะเป็นแนวทางในการ แก้อสมการนะครับ เพื่อนะฮะเพื่อใช้ในการทำแบบฝึกหัดหรือว่าเรียนต่อได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับที่เข้ามาดูนะฮะก็ยังไงก็ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์หรือว่าถามมานะฮะ ทางช่องทางที่ติดต่อครูนะครับไม่ว่าจะเป็น Line นะครับเป็น Google Classroom หรือว่า ทางช่องทาง Facebook ต่างๆนะครับ ก็พอนะครับก็ ขอสวัสดีครับ